สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เรามาอัปเดตแมงมันที่เราเลี้ยงเอาไว้นะครับ แมงมันคือมดชนิดหนึ่ง คือแมลงชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ เป็นอาหารยอดนิยมของทางภาคเหนือเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ นี่แหละครับ นางพญาแมงมันที่ผมเพาะเลี้ยงเอาไว้ ตอนนี้มันออกมดงาน ตัวไข่ตัวอ่อนของเขาครับ กลายเป็นมดงานที่จะมาช่วยสร้างรัง มาช่วยป้อนอาหารให้นางพญา มาช่วยหาอาหารเพื่อป้อนสร้างรังนั่นเองครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้เอาจิ้งหรีดครับให้เป็นอาหารมือมือแรกกับแมงมันของเรานะครับ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยนี่เห็นไหมล่ะครับ ผมผ่าลูกชิ้นหมูนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ไม่ต้องชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นประมาณปลายเล็บเล็กนี่เองนะครับ เอาลูกชิ้นหมูให้แมงมันกินครับ มดงานแมงมันก็ขึ้นมากินครับ นี่แหละครับ อย่างที่ทุกคนรู้แมงมันคือมดชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นอะไรที่มดกินได้ มดส่วนใหญ่กินเนื้อนะครับ กินแมลงกินสัตว์ต่างๆ แมงมันก็เช่นเดียวกันครับ นี่แหละครับ มันขึ้นมากิน ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นหมูที่ผมเอาให้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูใกล้ๆกันนะครับ นี่แหละครับ มดงานแมงมันนะครับ กำลังมากินลูกชิ้นหมูครับ ผมสังเกตดูดีๆ บางตัวนะครับ ตอนเริ่มต้นเขาจะดูดกินน้ำนะครับ เหมือนกินน้ำภายในลูกชิ้นหมูครับ แล้วก็หลังจากนั้นสักระยะหนึ่งก็เริ่มมีการกัดครับ ผมสังเกตได้ว่าลูกชิ้นหมูมีการแหว่ง มีการหายไปครับ ในธรรมชาตินะครับ แมงมันมักจะอาศัยอยู่ใกล้กับรังปลวกครับ ในหลายๆคลิปผมจะบอกว่าสันนิษฐานว่าแมงมันอาจจะขโมยกินตัวอ่อนของปลวกครับ แต่นี่แหละครับ ผมเอานางพญาแมงมันที่ผสมพันธุ์เสร็จแล้วมาเพาะเลี้ยงเอาไว้หลายร้อยตัวเลยนะครับ อาหารมื้อแรกที่ผมป้อนไปก็จะเป็นตัวจิ้งหรีดแช่แข็งครับ ส่วนอาหารมื้อนี้เป็นลูกชิ้นครับ นี่แหละครับ ผมพาทุกคนมาดูว่าเขากินจริงๆนะครับ สามารถกินลูกชิ้นได้ครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะขนลงไปใต้รังเนี่ยครับ เขาสร้างทางเดินอยู่บริเวณใต้ขวดครับ สำหรับแมงมันทั้งหลายนะครับ ที่ผมเพาะไว้หลายร้อยขวดเนี่ย หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะนำไปฝังลงดินครับ จะปาดขวดให้มีช่องว่างนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาของขวด หลังจากนั้นก็ไปฝังบริเวณเนินดินที่ไม่มีน้ำท่วมขัง ไม่มีมดชนิดอื่นที่คอยรบกวนมันนั่นเองครับ สำหรับใครสนใจนางพญาแมงมันสามารถทักมาได้นะครับ สาเหตุที่ผมจะต้องเลี้ยงนางพญาแมงมันภายในขวดนะครับ แล้วก็สังเกตให้อาหารให้เขามีมดงานจำนวนมากๆนะครับ นั่นก็เพราะว่านางพญาแมงมันในตอนที่เขากำลังดูแลไข่ เขาใช้พลังงานทั้งหมดของเขานะครับ ใช้อาหารในตัวเขาป้อนและเลี้ยงดูไข่นั่นเอง ทำให้นางพญาแมงมันอ่อนแอมากๆเลยนะครับ แต่แมงมันรังไหนนะครับที่มีมดงานออกมาแบบนี้นี่แหละครับมดงานก็จะช่วยเป็นตัวทั้งเป็นทหารที่คอยเฝ้ารังปกป้องนางพญาเป็น มดงานนะครับในการหาอาหารมาเลี้ยงรังมาเลี้ยงตัวอ่อนเพราะฉะนั้นแมงมันตัวไหนที่มีมดงานแบบนี้แล้วก็จะแข็งแรงกว่าการที่ไม่มีมดงานนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะทยอยเอาอาหารหลากหลายชนิดนะครับให้แมงมันกินเพื่อทดสอบดูด้วยนะครับว่าเขาชอบอาหารประเภทไหนไม่ชอบประเภทไหนครับ แต่ต้องระมัดระวังนะครับเผื่อใครอยากทดลองเลี้ยงแมงมันเองอาหารที่จะให้แมงมันนะครับไม่ควรเยอะเกินอย่างครั้งแรกที่ผมให้เนี่ยเล็กน้อยมากๆเลยนะครับแต่ก็ปรากฏว่าบางรังเนี่ยอย่างที่รู้ครับมดงานเขาเพิ่งจะออกมามีจำนวนยังไม่มากนะครับ บางครั้งเขาอาจจะกินไม่ทันทำให้อาหารเน่าเสียภายในรังภายในขวดที่เราเพาะเลี้ยงเอาไว้ก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับใครที่สนใจนางพญาแมงมันแม่พันธุ์แมงมันนะครับที่ผมมีหลายร้อยตัวเลยนะครับ นี่แหละครับพาทุกคนมาดูอาหารมื้อที่สองของแมงมันที่ผมให้ เป็นลูกชิ้นหมูครับ พอวันที่สองผมมาดูเนี่ยเขาก็จะเอาดินกลบกลบกลบ ตัวลูกชิ้นหมูนะครับ เขาน่าจะเป็นการถนอมอาหารแล้วก็ทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ตรงนี้ไปด้วยนะครับ แล้วหลังจากนี้รังแมงมันของเราจะพัฒนาเติบโตขยายรังขึ้นไปยังไงผมจะนำคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับขอบคุณครับ